สวัสดีครับผม N9 คลิปนี้ผมจะมาสอนการเล่นโหมด Metro ตั้งแต่เริ่มต้นจนเล่นเป็นภายในคลิปเดียว ขั้นแรกให้เราไปที่มุมขวาล่าง กดเข้าไปที่เมล กดรับเงิน 500,000 เมโทร เมื่อได้รับเงินแล้วให้เราไปที่โหมด เลือกหัวข้อไม่จัดอันดับ อื่นๆ และเลือก Metro Royale อันแรก เมื่อเข้ามาเราจะพบกับตัวว่างเปล่าแบบนี้ พร้อมกับเงิน 500,000 ที่เรารับมา หน้าต่างด้านขวามือก็คือภารกิจ ซึ่งเราจะทำหรือไม่ก็แล้วแต่เรา ต่อไปช่องเล็กๆ ด้านล่าง เป็นกิจกรรมก็มารับของรายวันก่อนฮะ ก็ได้มาอีก90,000 ซึ่งของรางวัลเหล่านี้มันจะช่วยให้เราเติบโตได้เร็วขึ้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปใช้เงินกันเลยดีกว่า กดเข้าไปที่ตลาดมืด หัวข้อแรกคือร้านค้าลึกลับ เราสามารถพบกับสินค้าลดราคามากมายในนี้ หากไม่มีสินค้าที่ถูกใจ เราสามารถรีร้านค้าได้ใหม่ ซึ่งสินค้าที่ดีก็มีราคาแพง และมีสีที่สดใสกว่า ในหมวดของอาวุธ สีชมพูเป็นสินค้าที่ดีที่สุด ในหมวดของเครื่องแต่งกาย สีแดงเป็นสินค้าที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า เกราะ หมวก ไปซื้อของใช้สำหรับมือใหม่กัน และปืนที่ผมแนะนำก็คือ MK14 เพราะเป็นปืนที่แรงและนิ่งที่สุดในโหมดนี้ เลือกไปที่หัวข้ออาวุธ จากนั้นเลือกหัวข้อ DMR และเลื่อนลงมา จะสังเกตได้ว่าเราสามารถซื้อได้เพียง MK ฟ้า เพราะว่าเลเวลเรายังไม่ถึง เราก็เลือกซื้อ MK ฟ้าไปก่อน แล้วก็ใส่ของแต่งสีฟ้าให้เต็ม เมื่อซื้อแล้วปืนจะเข้ามาอยู่ในกระเป๋า จากนั้นก็ลากปืนเข้าไปใส่ และคลิกที่ปืน เติมอุปกรณ์เสริม เลือก scope ที่เราต้องการ และของแต่งสีฟ้าตามนี้ ไปแบบเร็วๆเลยแล้วกัน ติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมด และไปซื้อ หมวก เกราะ เป๋า และติดตั้งเหมือนกัน และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปืนบอมไปที่อาวุธ จากนั้นเลื่อนลงมา ซื้อ MK ติดตั้ง เติมอุปกรณ์เสริม ด้ามจับ เป็นกระบอกยิงลูกระเบิด และ scope ขอเป็น Night Vision ละกัน เราอยู่ในที่มืดจะได้มองเห็น จากนั้นก็ไปซื้อยาน้ำและชุดปฐมพยาบาล เมื่อซื้อเสร็จแล้ว ให้กดที่ Loadout และลากของที่อยู่ในคลัง เข้าไปอยู่ในกระเป๋าไอ้บ้าเอ้ยลืมซื้อลูกกระสุน เลือกให้ถูกด้วยนะครับ 7.62 นะ ซึ่งกระสุนแต่ละแบบก็มี damage แตกต่างกัน ซึ่งในตอนนี้ผมขอแนะนำให้ซื้อกระสุนแวววาวไปเล่นก่อน กระสุนแววเอาไว้ยิงคน ส่วนกระสุนทั่วไปเอาไว้ยิงบอทซื้อติดตัวไปด้วย อย่าลืมเอากระสุนใส่ไว้ในกระเป๋าสะพายด้วย ไม่งั้นคุณจะไม่มีกระสุนในการใช้ยิงศัตรูหรือยิงบอทแค่นี้ก็เพียงพอในการออกรบแล้ว ไปเลือกด่านที่จะเล่นกัน map ที่เขียนว่าพื้นฐาน เวลาเราตาย อุปกรณ์ที่เราสวมใส่อยู่ไม่ว่าจะเป็นปืน เกราะ หมวก กระเป๋าจะไม่หล่น แต่ map ที่เขียนว่าขั้นสูง หากว่าเราตาย อุปกรณ์ที่เราสวมใส่อยู่ อาจจะสุ่มหล่นเป็นบางชิ้น หรือถ้าคุณดวงไม่ดี มันก็อาจจะหล่นหมดเลยก็เป็นได้ ในคลิปนี้ผมจะพาคุณไปเล่น map ที่ 2 ก่อน เพราะว่าแผนที่ map ที่ 2 เหมือนกับ map ที่ 3 เลย แตกต่างกันเพียงแค่ map ที่ 3 มีโซนแดงให้เราไปฟาร์มทอง สุดท้ายแล้วเมื่อคุณมีของพร้อม คุณก็ต้องย้ายไป map ที่ 3 เพื่อหาความท้าทายใหม่ ซึ่งผมบอกเลยว่า โคตรมัน และผมไม่อยากให้พวกคุณพลาดความสนุกนี้ ไปลุยกันเลยดีกว่า เรามีเวลาทั้งหมด 30 นาที ในการเอาชีวิตรอดและฟาร์มของออกมาให้ได้เยอะที่สุด สิ่งที่สำคัญคือ คุณต้องไปที่จุดกลับ และออกก่อนที่เวลาจะหมด ผมอยากให้พวกคุณทุกคนจดจำจุดเกิดของตัวเอง รวมถึงจุดเกิดของศัตรูเอาไว้ด้วย ปกติแล้วในโหมดทีม 4 จุดเกิดค่อนข้างตายตัว หากเรารู้จุดเกิดของศัตรู เราจะสามารถซุ่มโจมตีหรือหลีกเลี่ยงเส้นทางนั้นได้ โดยผมจะ mark ให้พวกคุณดูว่าศัตรูจะเกิดจุดไหนบ้าง จุดที่ 1 บริเวณหัวสะพาน จุดที่ 2 ใกล้ๆกับเครื่องบิน จุดที่ 3 ตรงถนน จุดที่ 4 ใกล้ๆกับโรงเรียน จุดที่ 5 ด้านล่าง จุดที่ 6 Snake Pit จุดที่ 7 Riverside ปกติแล้วมีทั้งหมด 8 ทีมรวมทีมของเรา หากมีคนกด One Man มา ก็อาจจะสามารถสุ่มไปเกิดในจุดอื่นๆ นอกเหนือจากที่ผม mark ได้ด้วย ตัวเราเองก็สามารถไปเกิดในจุดอื่นๆ ได้เหมือนกัน ส่วนจุดสีแดงในแผนที่นั่นก็คือบอส หากเราฆ่าบอสได้ก็มีโอกาสได้รับไอเทมดีๆ แต่อย่าไปยืนยิงบอสนิ่งๆล่ะ อาจจะโดนบอสยิงตายได้ และตอนนี้เวลาเริ่มนับถอยหลังแล้ว รีบไปฟาร์มและรีบกลับกันเถอะ ไป ยิงบอทที่เฝ้าตามฐานต่างๆ และทำการเปิดกล่อง กล่องนี้จะ drop อาวุธของแต่งปืนและลูกกระสุน ถ้าโชคดีคุณจะได้รับปืน flare gun เอาไว้ยิงเรียกเฮลิคอปเตอร์ มารับเรากลับล็อบบี้ โดยที่เราไม่ต้องวิ่งไปที่จุดกลับ แล้วอย่าลืมปิดเก็บ auto ด้วยล่ะ ไม่อย่างนั้นกระเป๋าคุณอาจจะเต็มโดยไม่รู้ตัว เปิดตู้เก็บเอกสาร กล่องยา กล่อง supply และเก็บเฉพาะของที่มีมูลค่ามากกว่า 4,000 เท่านั้น ลงไปฟาร์มต่อในห้องใต้ดิน ไปกันเลย กล่อง supply มีโอกาส drop ของที่มีมูลค่าสูง แต่มีน้ำหนักเบามาก อย่าลืมลากเข้าไปไว้ในกล่องล็อกรหัสด้วย เวลาเราตายของที่อยู่ในนี้จะไม่หล่น ตอนนี้บอส 20 นาทีกำลังจะเกิดแล้ว ให้ทำการเปิดแผนที่ และ mark จุดที่บอสเกิดไปด้วย หากบอสตายและจุดหายไปเราจะได้รู้ว่าตรงนั้นมีคนอยู่ ดักยิงคน ปล้นของ และเก็บ dog tag ด้วย ยิงบอสเพื่อลุ้นของดีๆจากกล่อง หากมากันเป็นทีม ให้ยืนใกล้ๆกล่องไม่เกิน 20 เมตร แล้วทำการทอยลูกเต๋าแข่งกัน ใครได้แต้มเยอะที่สุดก็ได้ของชิ้นนั้นไป แล้วอย่าลืมวิ่งไปที่จุดกลับก่อนที่เวลาจะหมดด้วยล่ะ ถ้าคุณกลับมาไม่ทัน วงก็จะบีบคุณตาย และของที่คุณเก็บมาจะหล่นหมด และนี่คือของที่ผมฟาร์มได้ทั้งหมดใน 1 เกม คุณอาจจะได้น้อยหรือมากกว่านี้ก็ได้ แล้วแต่ดวงของคุณ ไปขายของกัน คุณจะลากไอเทมเข้าคลังทีละชิ้นแบบนี้ หรือกดเรียกกลับทั้งหมดเลยก็ได้ หากคุณไม่อยากกดขายทีละชิ้น ให้กดคำว่าขายมุมขวาล่าง แล้วทำการติ๊กถูก ของที่เราต้องการจะขายแล้วกดขายได้เลย เพียงแค่นี้เราก็จะมีเงินซื้อของดีๆมาใช้ และลงไปรบในเกมถัดไปได้แล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปืนยิงบอมและลูกบอม ซึ่งเกมเมื่อกี้นี้ ผมลืมซื้อลูกบอมไป ไปที่ร้านค้าไอเทมใช้แล้วหมดคำว่าระเบิดนะกดซื้อไปสัก10ลูกก็เพียงพอแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะยิงให้ดู และขอย้ำอีกครั้งและอีกครั้ง ห้ามลืมลากใส่กระเป๋าสะพายไปด้วย หากเรามองเห็นศัตรูแบบนี้ ให้ทำการยิงบอมเปิดไปก่อน เพราะบอม1ลูกทำ damage 30-60% ของเลือด จากนั้นใช้ปืนหลักชาร์จ จะทำให้เราได้เปรียบศัตรูเป็นอย่างมาก หรือจะแอบยิงแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน อย่าลืมกดไปดูที่รางวัลเกียรติประวัติด้วย เพราะภารกิจง่ายและแจกของดีมากๆ จะมีกล่องสุ่มอาวุธระดับชมพู และกล่องสุ่มเกราะหมวกระดับสีแดง ถ้าดวงดีก็มีโอกาสสุ่มได้เซต steel แบบนี้เลย ซึ่งเป็นเกราะที่อึดที่สุดในโหมดนี้และหายากมากด้วย ไปใส่เซตเลเวล 6 กันเลยดีกว่า ลากใส่แบบนี้เลยนะ เกราะเลเวล 6 สามารถเติมอุปกรณ์เสริมได้ถึง 3 ช่อง อยากใส่อะไรก็ไปอ่านดู และเลือกซื้อกันเอาเองนะครับ ต่อกันที่ทักษะขั้นสูง เราสามารถอัพทักษะให้กับตัวละครของเรา ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ไปอ่านกันเอาเองนะครับ สามารถหาแต้มอัพทักษะจากกองบัญชาการ โดยการส่งของขวัญให้กับวีราของขวัญเหล่านี้สามารถหาได้จากกล่อง supply ในแมตช์ที่เราเล่น หรือจะไปซื้อเอาในร้านค้าก็ได้ ตามมา กดที่ตลาดมืด แพ็กสุ่ม แพ็กความชื่นชอบพรีเมียม ซื้อได้สูงสุดวันละ 3 ครั้ง เอาไปส่งให้กับวีรากัน หน้าโหดเหมือนโกรธกู รีบส่งรีบไปดีกว่า ก่อนจะโดนมันจับกินตับ ผู้หญิงบ้าอะไรหน้าโคตรดุเลย และนี่คือหน้าตาของเหรียญที่ใช้ในการอัปเกรด กลับไปที่ทักษะขั้นสูง เลือกทักษะที่เราต้องการและกดบวกด้านซ้ายมือเลยนะครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานของการเล่นโหมด Metro Royale หากคลิปนี้มีประโยชน์โปรดกดติดตาม กดหัวใจ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ